แม่นอยู่
อ่ะสวัสดีครับ
ไปพี่น้อง
ตอนนี้มาเช้าครับพี่น้อง
ยามมันกันมันตอนเช้า
ก็จำรถจะไปคิ้วกลุ่มเมฆก็รถไปรุ่น ฮะรุ่นกันครับพี่น้องสิได้เห็นบ่ได้เด้อเมื่อคืนมา
มันบ่มันดิ
หมานนะครับพี่น้องตัวหนึ่ง
มันห้อยคุยหนูมันหุ่น
ก็เจอก็อยู่แบบตาใต้โอ้ยห้อยผ่านรถไถเพิ่นเลยว่าขวยหนูรถเอาเว้ย
หนูมันช่วงหมดเลย
ไป
ทีตำพี่แกงรอคือสิเดนความพี่แกงกินมาที่
นี่จะไปหาเจหน่อยท่อล่าหาเจหน่อยล่อเตีย
แต่ว่าเขาก็ได้เดี๋ยวว่าหนึ่งแต้มขึ้นนี่
เขียนหน่อยง่วงงามเออเขียนหน่อยง่วงงาม
เขียงเนี่ย
ตอนนี้ก็สถานการณ์ปกติ
ครับ
ปกติเหมือนเดิม
โอ้
ทางหนึ่งที่ซื้อหันละเห็นปะพุ่นพุ่นซื้อซื้อโอ้พุ่นพุ่น
เห็นกะ
หนู
เห็นอยู่แต่ว่า
แดงใจว่าอยู่พุ่น
เอาไม้ไปต่อยเอาหนูจังได๋บ่มากินเกิบมาเนี่ยเนาะ
โอ้นี่มันห่างไรโพดนี่
เจ้โอ้ยมันก็บ่ลั่นแล้ว
อืม
มันกินเกิบมาสามกิ่งก็บ่ลั่นเด้นี่เอาไปมิ่นๆตัว
เอาไว้ในโพด
พวน
เอา
ตะขอยังบ่ลั่นอยู่
แต่ของมันร้อนอยู่
เอาฟาดกกเสาสามเที่ยมันลั่นบ่
เป็นดีตี
หนึ่งสอง
อ่ะนั่นแล้วไป
หนึ่ง ไป พี่น้องรุ่นอีกครับเหตุการณ์ปกติหนูก็พันมากินเกิบให้แต่ว่าหันกินนี่ดอกไรดอกนั้นนะพี่น้องบ่มีพลาด
พอได้เข่าเนาะ
แม่นอันนี้ก็เหตุการณ์ปกติอยู่อยู่ดีสำบายอ่า
เป็นได้นี่ ใส่ละเสียงพี่ได้ละ
โอ้โหอย่าเอามือไปลองเด้อพี่เสียบคือทางเทิง
โอเค
พี่น้อง
เร็วเร็ว
คือคนนั้นโอ้กู้กู้อยู่พี่น้อง
เร็วพี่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 หลังเจ๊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 พี่
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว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 ปูจะเฝ้าเอาปูพาพี่น้องเขาไปเบิ่งกัน
โอ้
ตัวใหญ่บ่
พี่เลี้ยวนี่นี่นี่อืม
เอามาแม่ปุ้ย
ผลงานพยรุ่นพี่น้องเอ้ย้
เว ย
มามามาเบามา
ไหนล่ะ
ได้การเลยนี่
โอ้พี่น้อง
ป๊าดมุนอุ้ยปุยเลยพี่
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อพี่น้อง
เอาเอา
เดี๋ยวโอ้บ่แม่นมันเฮ็ดห้างเสยติวัยรุ่น
เดี๋ยว มันเห็นทางแล้วมันหนีบหางเลยดิบุ
ติโอ
อืม้ใส่บุพี่พี่เสียกูมัดไว้อยู่ทางพี่
มันหนีบ
เพี่ย
มันกัดเสียกแล้วติ
บ่กัดเสียกว่าได้ดอก
อืมบัดนี้
โอ้
จั่งซี้ล่ะหามันมีมันบ่พลาด
สิกัดได้ เอามันคืออันบ้านอัน
ว่าแต่ มัน
ว่าแต่มันมากินมัน
นั่นปู
ว่าแต่มันเข่าเนาะ
มันสิกลับใส่มันนี่เอา
แม่น จักเอา
ขันกลับปันหัวมันมันคือสิห้องไร
ที่มัน
เออวาอยู่สิกลับขามันตัวกลับหางมันตัว
เออ เอา
อืมสิบ่ได้ยกหมด
เอาเอาดีๆเด้อถุงมือเดี๋ยวปู
โอ้
เกาคือพ่อผ่า
เอามันเฝ้า
ถุงมืออยู่ในถุงไป
เออเอา
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
โอ้ยสิตัวใหญ่อยู่เดะคือสิลุ้นเมื่อคืนนี่บุ
โอ้ถุงมืออยู่หน้ารถพุ่น
เอาบ่เป็นหยัง
เฮ้อ บ่ท่วมกันเอารถ
เอาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยจับหางมันบ่เหรอ
อืมยกมาเป็นช่วงเลยพี่
อ่ะปาด
เอามายกมา
น้องเอ้ย
แม
โลด
โอ่
มถือ้หอนทางพี่น้องแม่นบ่โพด
จะสิเก่งบ่เก่งกว่าเตี้ย
ปาด เออหมาอีหลีของลาวสุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ยบ่โพดถือหอนทาง
โตโต ถือของห้าง
โอ้บักเอฟใหญ่เลยตัวนี้
ไงไงของเที่ย
ไป
เออ
เจ้าพี่
อืมไป
ไป ถือใส่ระเบา
ปาดบักไงหนีบเอว
เออถูกสิ
พวกน่ะห่วยระวังเด้อ
แม่นบ่ล่ะ
ระวังเด้อ
เอาถุงมือบ่แปลให้
ไปเอามาให้ไป พวกน่ะ โอ
ถือสิได้มั้นบ่หึ
นี่เด้นี่ล็อกขามันล็อกขา
โอ้
นี่นี่
ใกล้หลุดแล้วต้นนี้เนาะ
ไก่ตัวเฮามาบ่ทันนี่นุ้ย
โอ้มันมันมัน
ห้วยผู้ว่าโพดนี่ถือคอนห้างยังวะ
มันบ่ธรรมดาเลยติ
เว้ยพวกน่ะอาญาอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย เขา
บ่ต่อเห็นอยู่โอ้คือคักแต่พญรุ่นสิวายเด้เนาะ
อืม เว้ยเขาหอนห้างพี่น้อง
ต่ออิสานพทิน
โอ้ตัวใหญ่อยู่เด้พี่รุ่น
ผู้ใดได้อยากได้สูตรอัน
ครับ
เนี่ยอ้อยหนูน้ำยาอ้อยหนูนี่ก็พุ่นละเขาไปเบิ่งทางแฟนเพจ Facebook ของบ่าวต่ออิสานพทินหรือว่าทางทาง YouTube เพิ่นขึ้นเบอร์โทรไว้ป้าดบักใหญ่เลย
ถือว่า ทาง พวนบักเอฟใหญ่ถือว่าทาง Facebook ครับพี่น้องเข้าไปเบิ่งเด้อสูตรสเปรย์
แม่น เอา
โอ้บักเอฟใหญ่เลยพี่น้อง
ไปเฮา
เอาได้เลยติ
เอาเดี๋ยวเรียกถุงมือ
ถือองซี่แล้ว
น้องสันเลยติ
อืม
โอ้ยมันสิบ่งอมากัดดากเจ้าติ
บ่
โอ้บ่ได้ดอก
จังจัง
แม่นบ่ล่ะ
จังกอกมันจังกอกมันก็ได้ดอก
โอ้ยมันกัดเด้มัน เอาอ่ะหลุดอีกครับพี่น้องถือว่าหมานครับตัวบักใหญ่เติบแล้วพี่น้องเอ้ย
ปกติ
หมอหมอซองซอง
ปกติติโอ้ยเอาไม้น้อยเข้ามาซะแบบไม่ฟาดเปาะฟาดเปาะอะไรเพียงบ่แม่นบ่แม่น
สิบ่ไข่ติว่าติ
บ่แม่นฟาดหนูเลยพี่น้องฟาดกับดิด
เออแม่นนี่เนาะ
อ่ะ แม่นไม้มาหั่นเปาะเปาะ นี่ อาหารเฮาล่ะถือว่าทำงานได้ต่อครับเฮาก็ฝานออกหม้องมันแห้ง
เอาปู
เออนั่นเอาโอ้โหโหอย่าไปฟาด
อืมฟาดปูเด้อติ
หัวปูมือปูเด้อ ฟาดเปาะหน่อยๆดอกเออนั่นละเฮ้ย
ตีเลยเหรอ นั่นน่ะนั่น เก็บนี่ใส่ถุงด้วยโอ้ยมือใหม่เนาะพี่น้องเอ้ยอย่าว่าสั่นว่าซี่เถาะ
แม่น ว่าซี่ว่าซั่นดอกติ
สากมีเพิ่นว่า
อืม
เมาคือซองบ่เหรอคือไปเลย
จัก
โอ้ยแล้วมือถือ
โอ้
โอ้ยไปหาเอา
เดี๋ยวมันถือเดียวติ
ไปหาเรียกเอาแต่ตัวถือเตียงได้เอาเนาะ
อืม
โอ้ยมือเนาะนี่พี่น้อง
ฮะ
เฮ้ยเราเบิ่งทันแล้ว
อืม
อย่าไปมั่วเด้อซ้ำทหารพรานเด้นี่
อืม
ถือกลับเจ้าของเฮ้ยพี่น้องเอ้ย
ถือกับดักนี่ติ
นี่ครับ
อันนั้นถือกันมันตีบังหัน
หืมแม่น
ไป ถือมัน
ของมัน
โอ้อันอันนี้
ถือกับพริกแกงล่อติพี่น้อง
แม่น ควร เก็บเอานะพี่น้องเอ้ย เอา
เป็นในทาง
ปกติ
ปกติ
สบายดี
สถานการณ์หนูบ่ผ่าน
อืมนี่คือ
กันไว้ก่อนมันสิหนีบมือ
มัน
หมู่บ้านเหลี่ยเบิด ทางพุ่นยังจะเหลือจะเหลือกันเหรอ
หนึ่งสองสามอัน
สามมันสิ
แม่น
นี่ดิ
พูนเข้าไป
ที่เดียวนี้มั้ง ทางไหนปกติอยู่ หนูบ่เที่ยววะหือ
อืม เดี๋ยวขาไปล่องได้เหรอ ปาดตัว
อะ
โอ้ยวินทางนั้น
โอ้
จะเป็นปลาคอใหญ่คือ อ๋อเขียดเด้ว่าหันเขียดใหญ่เด้เอาเขียดใหญ่ใส่
มันในพอตัวปุ๋ย
แม่นบ่
โอ้บ่ใน
บ่ได้ดอกมัน โอ้ บ่มีห้อยมากินเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันบ่ทันเข้าดอกเหลียวเบิ่ง
อืม อืม
แต่ว่าหันถือกินนี่หันเข้าไปสู้นี่ว้าหยังก็หยังโถ่เว้ย
ว่ามันการนี่เนาะ ไปในทางคุณ
วินพะนะ ปลาไหล
โอ
ปลาไหลคือกินเขียดวะ
้ ชินโม
เออ
มื้อในกินมันก็โอ้มันอึดในกินมันก็สิเหงาเลยตัว
อืม อ่ะ
คือเฮาล่ะยังกินกับพ่อกินกับบ่มีนะกินอีหลีกินบองปลาแดกอะไรอีก
อืม
หิวมากเนาะ
ลองเบิ่งกันแล้ว หลังสุดท้ายครับพี่น้องเนี่ย
ท้ายท้ายสุด มันขึ้นหนึ่งโตหนึ่งแต้มเช้านี้ก็หนึ่งโตหนึ่งแต้ม
โอ้ย
ถือว่าได้ขัวได้ออมอยู่
ถือว่าหมานถ้าแม่นบ่วงสิบ่ซูนเลยล่ะคือ
มันบ่วงนี่จบ
บ่ได้กินซ้ำ
สิพาพี่พาน้องไปแก้มือไปหาขึ้นทางโคกไปนี่เนาะ
พู้นแหล้ว
สิว่านั่นอยู่ติเนาะ
แต่งบ่วงแต่งอันกับดีดี
แต่งบ่วงใหม่กัน อันใส่บ่เบิดเด้อยี่ยี่สิบห้าอันเมื่อวานใส่บ่เบิดใส่ได้ คือมันเอาเมียหกเจ็ดอันพุ่นติเนาะประมาณนี้ล่ะ
อืม บ่แม่นดอกหัวปูมือแหละ
โอ้ยพี่เหลือทบโอ้เมื่อวาน
<laughs>
สามเที่ยโอ้ยอมเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
มันมันนั่น
มือใหม่หัดขับ
แม่นตัวนี้มันสั่น มันมันเอาลงมาแล้วมันมันบ่ถึงนี่เนาะ
มันเดี่ยง
มันหลุดตัวขั้นกลางนี่หลายโพดนี่
แต่ว่าก็ก็ยาวหลายก็บ่ดีเดะยาวหลายก็บ่ลั่นอีกเดะ
หึ บ่มันหลุดขั้นกลางหลายเวลาเวลาน่ะมันเหงือกมาจังซี่ไหมนี่ไหม
มันก่อหน่อย
นี่มันเหงือกมาเหลี่ยมๆจังซี่เนี่ย เนี่ยมันมันยุ่งเสียเลยเลยนี่ล่ะนี่
มันเอียงละงาง
แม่น มันธรรมดามันต้องสูสีกับวิริยะนี่จังหน่อยมันสิไข่ เดี๋ยวยังสิ แก้มือไหม ไปเลยไปเบิ่งพิริพรไปใส่หรอ
พู้นมาแล้ว
ขาเข้าเดียว
เอานี่พี่น้อง เอาแข็งไว้ครับ
โอ้ยัง
อืม
หนู
เตี้ย
เย่เอา
โอ้เป็นเอาอื่นมันบ่แข็งย้อนพี่น้องเอ้ย
โอ้
เว้ย
เอา
<laughs> ตัวบักใหญ่ครับที่ว่าหมาน
ที่ว่าหมานอยู่ครับ
อย่าบักเอียบใหญ่กิน
ขอบคุณ
พร้อมทีมงานทั้งหมด
อันต่ออีสานพตินที่ส่งหัวเสียไม้พยรุ่นหัวเสีย มาทดลองเบิ่งก็ถือว่าหมานอยู่ครับก็สิได้ครัวอยู่
สิไปลองใหม่อยู่
สิไปลองแก้มืออีกอยู่ขึ้นโคกขึ้นป้าพุ่นละ
บ่ยอม
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี สุหมองสุบอละครับที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ผู้ที่สนใจหัวเสียก็เข้าไปเบิ่งทางต่ออีสานพัดทินเด้อครับเช้านี้มื้อนี้พยรุ่นก็เบาปุ๋ยแม่น้องวันศิลป์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับไปแก้มือครับผม
สวัสดีจ้าพี่น้อง